อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูรถหน่อย รถลุงบ่
ครับ
เอ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ลุงขายเท่าไหร่
สามหมื่นนิดๆเลยครับ
สามหมื่นนี้ มันเป็นอะไรดัดสันเหรอ
ตัน
ใช้ได้ไหม
ขับได้ครับ
ขับได้เครื่องเนี่ยดูเครื่องหน่อย
เครื่องเบนซิน
เบนซินโอ้ อืม เครื่องเดิมไหมลุง
เครื่องน่าจะ
เครื่องของเขาอย่างนี้เลยใช่ไหม อ๋อ สตาร์ทได้เลยนี่
ติดเลย
สตาร์ทให้ผมดูฟังหน่อย ดัดสันครับผม เครื่องเท่าไหร่เนาะนี่ เบนซินด้วย ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับระบบแบบนี้ เป็นรุ่นเดิมๆนะครับผม รุ่นเดิมๆ กระบะ ราคาสูงไปหน่อย คัสซีมีผูกไหมนี่
ไม่มีครับ
คัสซีมีผูกอะไร โอ้ มองไม่เห็นเลยมันต่ำเกิน เดี๋ยวลุงสตาร์ทให้ดู เผื่อมีใครสนใจ กี่เกียร์ครับนี่ กี่เกียร์
สี่
สี่เกียร์ อ่ะ ต้องเผาหัวมารุ่น <laughs> จอดหลายวัน
โดดหลายวันเลย
ใช้น้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง แม่ เหมือนปลุกเข้ามาเลยครับผม หลับยาว เป็นไงรวม เปิดอากาศหน่อยไหม
กาดมัน
คาบู โอ้ มีน้ำมันไหมเนี่ย
มันมีอยู่
น้ำมันก็มีอยู่เนาะ
ลองสตาร์ทอยู่ผมปิดตัวนี้
ภายในครับ
เร็วสตาร์ทไป
อ่าเดี๋ยวตัดให้ ฮะ ดีไหม
น้ำมันสตาร์ทไม่ได้ซึอยู่
จบแล้วจบแล้ว <laughs> โอ้ เอาไปดีเป็นไรพี่ อืม เอาคันนี้ขายสามหมื่นครับผม สามหมื่นใครสนใจครับผมโทรมาสอบถามมาเลยครับ โอ้ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว <laughs> โอ้ สงสัยเครื่องจอดไว้นานเนาะ จอดหลายวัน
สบายขับได้สบาย
อ่าครับสบาย สามหมื่นนี่สามหมื่นเต็มเต็มเลยบ่ เขาต่อรองได้ไหมนี่
ก็ได้นิดหน่อย
อ๋อถ้าเขาอยากได้เนาะใครอยากได้ก็ต่อรองเอาครับผม จอดขายเพิ่งจอดขายแล้วมั้งเนี่ย
จอดขายแบบ
อืม โอ้แต่คันนี้สวยกว่ามั้งนี่
นี่ผม
ใช้เอง
ใช้เอง
โอ้ อันนี้มาเอามาจากไหนเนี่ย
รถป้าเขา ขายให้มา
ฮะ
รถป้าที่บ้าน
เขาขายให้
ขายให้
ตัวนี้เป็น บี เอ็ม ฝาแดงอ่ะ
ไอ้ไม่เป็นมิตซูเอล
อ๋อมิซูมิซู L สองร้อยเหรอ
เอล
อ๋อ โอ้โหสวยสวยเขาซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ป้าให้ เมียให้เลยให้ไปเก็บไปสี่หมื่น
สี่หมื่น โอ้ มาทำสีเองหรือว่าเดิมๆพี่
เริ่มมาเลยครับ
อ๋อ บิ๊กเอ็มสองร้อยครับ
เฮ้ยไว้ใช้เอง
แม็กเบิกอะไรก็อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับหมดไม่ได้ทำอะไรเลย มา
บิ๊กเอ็มสองร้อยตัวนี้เป็นของไซโคลนเหรอ
ไอโฟน
อ๋อ
เป็นเป็นตุลาของ
อืม พวงมาลัยธรรมดาหรือ power
เขาได้ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ ไซโคลนก็น่าพอใช้อยู่
อันนี้ไว้ใช้เอง
อืม ไม่ขายบ่ถ้ามีคนอยากได้
มีคนอยากได้เยอะอยู่ตัวนึงเอามาใหม่ๆโอ้โหไว้ใช้
อ๋อ
ป้าให้มา
ป้าอยู่ที่ไหน
มาสมิธนี่
อ๋อ
เป็นเป็น
สวยสวยสวย เอาขายแต่คันนู้นเนาะ
ครับ
คันนี้ยังใจแข็งอยู่
ไอ้เก๋นี่ไอ้
<laughs> เอาใครชอบก็ ทักมาโทรมาครับผม พร้อมใช้คัสซีก็ยังสวยอยู่ เอาโอเคครับผม